จุดไฟให้กับคุณปู่คุณย่าให้ได้ออกเดินทางอีกครั้งเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้
Now go! เอาแล้วทุกคนครับวันนี้เรามีความพิเศษอย่างหนึ่งมันเริ่มจากที่ว่าหลังจากที่เรากลับจากที่หัวหินมาแล้วเนี่ยเราก็คิดกันว่าเราอยากจะไปทริปที่ไหนต่อดีแล้วเราก็คิดมาได้ว่าเราอยากจะพาเด็กๆไปหาคุณปู่คุณย่าเพราะคุณปู่คุณย่ายังไม่เคยเจอเด็กแบบตัวเป็นๆเลยสักครั้งเดียวที่เชียงใหม่นะครับแต่ปรากฏว่าพอคิดไปคิดมามันน่าจะยังไม่พร้อมเพราะว่าการจะขึ้นเครื่องบินในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บการจะพาเด็กๆนั่งรถไป9ชั่วโมงก็น่าจะนานเกินไปสำหรับเด็กๆสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นการจุดไฟให้กับคุณปู่คุณย่าให้ได้ออกเดินทางอีกครั้งจากตอนแรกที่เราตั้งใจว่าเราจะไปหาคุณปู่คุณย่าที่เชียงใหม่ตอนนี้คุณปู่คุณย่าจากเชียงใหม่มาหาเราถึงบ้านเลยเดี๋ยวก็น่าจะมาถึงกันแล้วโดยที่มีพลขับเป็นคนคุ้นเคยของเรานี่เองซึ่งหายไปจากช่องเรานานมากคนนี้นี่เรียกว่าบุกเบิกช่องเรามาด้วยกันเลยแล้ววันนี้ใครที่คิดถึงเขาได้เจอเขาแน่นอนมาดูกันว่าเขาคนนั้นคือใคร ฉายามิวสิก20 ชั่วโมงไม่ได้มาด้วยโชคช่วย
นี่จับก่อน
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้คุณปู่คุณย่าจะมาหาแล้วครับ
เอ๊ะเป็นไงดูสีหน้า ตื่นเต้นที่สุดแล้วอะ
แล้วคนนี้ล่ะครับพี่ลิลิกครับคุณปู่คุณย่ากำลังจะมาหาแล้วตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับ ว้าวยิ้มหวานเลยล่ะลูก เดี๋ยวพอคุณปู่คุณย่ามาถึงนี่ยิ้มหวานให้เขาอย่างนี้เลยนะโอเคพี่ลิลิกครับว้าว โอ้ยดึงดึงดึงเลย มาแล้วตื่นเต้นไหม
มาแล้วนั่งโชว์เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ย
มาสมมติมาเข้ามา
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเรียกเข้ามาเดี๋ยวยุงเข้าไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปล้างมือ
ไม่จับมาดูหน้าก่อน
โอ้ยหมุนไม่ได้
คนนั้น ไหนดูก่อน คนนี้ใคร
ยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนคนนั้นมิวสิกเหรอ
มิวสิกค่ะใช่ค่ะแม่
โอ้ ยตายแล้ว
มิวสิกครับไหน
โอ้ยคนนี้ลีลี โอ้ยยายอยากจับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวย่าล้างมือก่อนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไงครับ คุณย่ามาแล้ว
น้ำลายย้อยเอาใส่บีบก่อนไหม
จ้าใส่บิ๊กก่อนไหมครับได้นะ
ใส่บีบไหมลูก
เห็นคุณย่าไหมตะกี้ มีอีกหนึ่งตัวละครที่เราไม่ได้เจอเขานานมาก
นั่นก็คือพี่หมู
ได้ใช่
เย้
มันยังไม่มา
เดี๋ยวใช่
โอ้ยลูกให้ใครขอย่าจับหน่อยขอย่าจับหน่อยโอ้ย
มุดมุดมุด
โอ้ยผมเป็นประทับใจเหรอ
เห็นแต่ใน
อาจารย์
โทรศัพท์
ร้องทำไมไม่ต้องร้อง
ดีใจ
ดีใจเหรอ
ม้วน
ยังไงอะลูก โอ้
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ลูกขอย่าอุ้มแป๊บเดียว
แต่เริ่มหิวด้วยหมามา
ย่าอุ้มแป๊บเดียว
ไม่เป็นไร
เป็นอย่างที่คิดไหมกลมเลย
ไม่เป็นไรลูกให้คุณย่าอุ้ม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บนึงลูก
ต้องทำยังไงลูกต้องทำยังไงต้องทำยังไง
เขาน่าจะหิวค่ะแม่น่าจะเริ่มหิวโอ้โอ้มาเดี๋ยวก่อน
เอาเนี่ยเอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้ ยิ้มยิ้มยิ้ม
หิวหิวเนี่ยหิว
ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาแม่วางเลยวางได้เลย
ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่ได้ไหมดีใจไหม
ลิงแอนและนี่ก็คือ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อเจอใหม่แล้ว
โอเคครับเจอกันครับเปิดประตูเลยพี่
ยังเหรอ
ยังอีก ยังไม่ช่วยผมอีก
ทุกคนครับนี่คือ character ที่สาบสูญของเราฮะซูเปอร์บีมฮะ
หน้ามันเป็นมรกตเลย
คุณมาจากไหนคุณแต่งตัวอย่างนี้คุณมาจากไหน
เหมือนอยู่กันคนละประเทศเลย
นึกว่าเครื่องเพิ่งจะ landing จาก
เออ
นึกว่าซันฟาน
ซาฟารีเวิลด์
อ้าวคนไหนพี่คนไหนน้อง
ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน
นี่คนนี้
เพราะว่าแต่ว่าคนนั้นออกก่อนคนที่อ้วนกว่าออกก่อนมิวสิกซ้ายมือ
อันนี้มิวสิก
ใช่อันนี้
เนี่ยภาพความประทับใจ
มันคงเป็นสิ่งที่เขารอคอยมาตลอดนะมันก็เป็นความปิติเราดีใจนะที่เราได้ให้ของขวัญปีใหม่กับพ่อกับแม่ที่ไม่มีทางที่จะซื้อได้ด้วยเงินที่มันคือความรักความผูกพันสัมพันธ์ต่างๆที่หล่อหลอมขึ้นมาจนกลายเป็นเด็กสองคนนี้แล้วก็สร้างความสุขข้าม generation ระหว่างคุณปู่คุณย่ากับหลานน่าจะเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดีให้กับทั้งคู่มีความสุขครับ 7 โมงเช้าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งท่านครับนี่ มื้อเช้าของเราวันนี้เนี่ยเราตื่นมาปุ๊บยังไม่ได้แตะต้องตัวใครเลยสักคนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น music หรือ lyrics ปกติแล้วเวลาที่เราจับเขานอนเราก็จับเขานอนตามทางของเตียงทั่วไปแต่ดูเด็กคนนี้ตื่นมาด้วยท่านี้ฮะ หมอนอยู่นี่แต่เขานอนแบบนี้ฮะ ที่นอนที่ถูกต้องคือต้องเป็นแบบนี้นะนี่นะครับนอนแบบนี้แต่คนนี้นอนแบบนี้ คุณย่าตื่นเต้นนะลงมาแต่เช้าเลย Morning ครับทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราจะให้เด็กๆของเราได้ทำพิธีกรรมแบบเป็นมงคลสุดๆ ที่เขาเรียกว่าโกนผมไฟ ตามความเชื่อโบราณที่เขาบอกว่าการโกนผมไฟนี่ทำให้เด็กว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงแบบว่าเป็น context ปัจจุบันแล้วเนี่ยการโกนผมไฟก็คือมันคือการทำให้ผมที่ร่วงอยู่แล้วของเด็กๆเนี่ยมันขึ้นเสมอกันนั่นเองว่าง่ายๆนะครับกระหม่อมเนี่ยเริ่มหนาขึ้นแล้วเนี่ยสามารถจะรับกับแบบพวกแบตเตอเลี่ยนบางๆนุ่มๆได้แล้วเนี่ยเขาก็จะจัดการให้ทุกๆ คนที่เป็นครอบครัวในบ้านหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะมาช่วยกันขลิบผมอย่างละเล็กอย่างละน้อย แล้วก็จะเก็บผมไว้ในซอง หรือว่าในแบบตลับเล็กๆเนี่ยเอาไว้ข้างหัวเตียง หรือถ้าสมมติมีพระก็ให้พระนะครับเป็นคนโกนหัวให้เป็น Family Meeting อ่ะทำให้ทุกๆ คนที่แบบเป็นญาติผู้ใหญ่ได้มาเจอกับหลานๆคนใหม่ของครอบครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีทั้งอากงอาม่า มีอาเจกอากู ปู่กับย่านี่เขาเรียกว่าอะไรทุกคน
ภาษาจีนเหรอ
ใช่
อ๋อจีนไหนอ่ะจีนฝั่งใต้เหรอ
เอาฝั่งใต้
วันนี้ทุกคนให้ความร่วมมือดีเขาไม่ร้องเลยอะตอนติดไฟแดงเพราะเขาหลับ
เมื่อวานหลานมีงอน วิดีโอคอลไปหันหน้าหนีเลย งอน
ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยหาไม่ได้แล้วภาพแบบนี้เอาไว้เป็นหนุ่มเลย ไว้ดูเป็นหนุ่มเลย สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเลี้ยงง่ายๆโตไวๆไปอยู่ที่ไหนก็ให้มีแต่คนรักคนเมตตานะครับ
อายุวัณโณสุขังพลัง
โอ้โห เป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายๆโตไวๆสุขภาพแข็งแรงนะลูก
เอาที่มันแบบ
ดีแน่นอนเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
อายุวัณโณสุขังพลัง
บ้านถ้าหลับถ้าอะไรก็เดี๋ยวค่อยไป
เป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายๆโตไวๆสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคนนะลูก
เสียวแล้วครับพี่บีม สะดุ้งโยงเลยเมื่อกี้
ผมมีน้อย
เอ้าเหมือนแกล้งพี่บีมยิ้มเฉยเลย
โดนเล่นแล้วนะ อ้าวรู้สึกโลกสุขภาพแข็งแรงโตไวๆไม่ดื้อนะลูกนะเลี้ยงง่ายๆนะลูกนะ อ้าว พี่เด็กลูกสุขภาพแข็งแรงไม่ดื้อไม่ซนนะครับโตไวๆลูกนะ
ใช้หมูเฉพาะ
โอ้
โอเค
เป็นที่รักของทุกคนนะคะ
ครับนี่รวดเร็ว เรียบร้อยสรุปแล้วก็เรียบร้อย แต่ปัญหาคือว่าเราน่าจะไม่ได้โกนเพราะว่าลิลิกไม่นอนครับ
คอพับไปแล้ว
ที่บางๆเนี่ย
นั่นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปทำให้
กลัว เย็นสบาย ผมตกดำเลยทีนี้รอเลยรอเลือกได้เลยต่อไป นะ
จอนนิดนึงตรงจอนหน่อย
ลิลิกครับ
ทั่วทั่ว ไหนๆก็ไหนๆนะคะหมดแล้วมอมมึมเลยทุกคน
อันชันให้จะได้หล่อๆไงผมจะได้ดกดำไง เหมือน
เอาจอแบบเอลวิสด้วย
เหมือนเอลวิส
พามพาม
ยาวถึงคางเลย
เอ้ยจอนข้างนี้ก็หล่อแล้ว พอแล้วหล่อแล้วครับ
โอ้ย
อันนี้พับอยู่
พอแล้วมอง
โอ้ยคิ้วเขาหล่อแล้วปะทาปะทา
ไม่ต้องทาหรอพ่อ
ทาพ่อไม่เอา
ไม่ต้องทาแล้วไม่
อ้าวทำแล้วเหรอ
ทาแล้ว
โอ้
โอ้ยอ่ะ
นิดเดียวลูกนิดเดียวลูก
คิ้วผมมาเยอะ
นี่แน่นอนกว่า
เสื้อเลยเหรอ
มีเด็กลอยหนึ่งอัตรา ดูฮะ
เมาอัญชันเหรอลูก
ลอยไปแล้ว
ของโคตรดี
นี่หนูมองอะไรอยู่
แล้วก็
ได้
คนละคนคนละคนอ่ะ
นี่ออกแนวไม่ใช่อยู่เย็นเป็นสุขนะอยู่เย็นเป็นหลัก
เดี๋ยว
มาหนีบให้ขอบคุณค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่
ลอยล่ะ
ถ้ามีสิ่งนะครับ ก็แก่น้อยนะครับ
เรียบร้อย
ทีละ
โอเค
ปู่มนกับย่าเล็กได้เป็นปู่เป็นย่าเต็มตัวสักทีมันก็เกิดขึ้นเร็วนะคือแต่งงานเสร็จปุ๊บมีหลานเลยช่วงระหว่างตอนที่แบบหลานอยู่ในตู้อบรู้สึกไงบ้าง
โอ้นั่นบอกได้เลยว่าเป็นห่วงเป็นใยกังวลสารพัดสารเพ ได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็เห็นที่เขาออกมานะตัวที่ลูกส่งไปให้ดูรูปอะไม่เข้าใจว่าไอ้ที่ครอบไอ้ที่ใส่มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนจนอาแดงบอกเราก็โล่งใจ
ไม่น่าเป็นห่วง
เขาก็บอกไม่น่าเป็นห่วงแต่ถามว่าเป็นห่วงก็เป็นห่วงอยู่ดีแหละเพราะว่าตัวเล็กเหลือเกิน
<laughs> ด้วย
คลอดกับกำหนดโอกาสนู่นโอกาสนี่ฟังคนโน้นคนนี้พูดหลายคนก็หลายเรื่องโอ้ยปวดหัวลุ้นเป็นวันๆไป
เด็กๆครบ5 เดือนได้มาเจอเขาเป็นครั้งแรกช่วงเวลาผ่านไป4 วันนี่เร็วไหม
โอ้เร็วมากไม่ต้องว่า4 วันแหละแค่นั่งจ้องหน้าเขาเนี่ยวันๆนี่พูดถึงเหมือนเมื่อวานเอ้าเมื่อวานเหรอนึกว่าวันนี้จ้องหน้าวันนี้กลายเป็นว่าตั้งแต่เมื่อวานอึแล้วเหรอยังวันนี้มันที่จริงอึตั้งแต่เมื่อวาน
คือทุกอย่างมันแบบผ่านไปรวดเร็ว
มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
ภาพแรกที่เห็นแบบเด็กๆจากในรูปแล้วพอมาเจอตัวจริงวันแรกรู้สึกไงบ้าง
โอ้อันนั้นแม่อยู่ที่บ้านอาจจะตั้งความหวังไว้เยอะเพราะในรูปใช่ไหมดูเขาโอ้โหใหญ่บึกบักจำม่ำมากพอเห็นตัวจริงเราก็ว่าเอ้าก็ดูเขาสมส่วนเขาแหละแต่ในความรู้สึกของเราอะว่าลูกหลานเรายังตัวเล็กอยู่เลยอะแต่ดูเขาแข็งแรงอะ
ใหญ่มาก
แล้วรู้สึกว่าแบบ4 วันนี่เหมือน4 วันไหม
โอ้ยเหมือนวันเดียว
จริงๆแล้วพูดถึงเดินทางมาไกลนะเอาพูดจริงอ่ะเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงตัดสินใจมา
ตอนแรกเลยเนี่ยลูกบอกว่าลูกจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมเราก็ดีใจว่าโอ้ลูกจะมาหาก็ดีใจจะได้เห็นหลานใช่ไหม
อ่าใช่ อ่า
พอมาคิดอีกทีเอ๊ะหลานเรายังตัวเล็กนิดเดียวแล้วนั่งรถจากกรุงเทพเชียงใหม่ แล้วมาอยู่แค่ 4-5 วันเต็มที่เราผู้ใหญ่ยังเหนื่อยแทบตายเราคิดว่าเรามาเองดีกว่าตัดสินใจจริงๆแล้วถามว่ากลัวกลัวนะกลัวโควิดได้จังหวะพอดีไงบีมเขาจะมากรุงเทพงั้นถ้าบีมมาเราก็มากับบีมเลยดีกว่า
เราโทรไป
เตรียมอัดเสื้อผ้ามาเต็มที่เลยอย่างน้อยๆแม่มาเนี่ยจะแบ่งเบาภาระลูกได้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่มาจริงๆแล้วไม่ได้แบ่งเบาเลยคิดว่าจะมาช่วยอุ้มหลานจะที่แม่จินตนาการไว้สวยหรู
แต่ก่อนที่เคยเลี้ยงเป้เป็นยังไง
เป้เลี้ยงง่ายมากมาก เป้กินนมไม่ใช่มากินทีเป็นชั่วโมงอย่างนี้กินทีต้องมาจับเลยจับพาดบาดไม่มีทำไม่เป็นมันกลับตาลปัตร
รู้สึกเลยว่าตัวเองเป็นพ่อแม่ที่มีบุญ
โชคดีที่สุดอย่างว่าแหละเขาเป็นเด็ก preterm ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยไม่เหมือนกัน
คนที่เก่งที่สุดคือใคร
จะ อาม่าเขา สุดยอดอาม่าเขาเก่งรู้
<laughs>
โทรศัพท์ด้วย
ใจ อาการแบบนี้คือเขาต้องการแบบนี้ดิ้นแบบนี้คือต้องการแบบนี้แล้วที่สำคัญนะแม่ว่านะเป้กับกรนี่สุดยอดโหเลี้ยงลูกสองคนแฝดนี่นะได้ขนาดนี้นะ
มีวินัย มีวินัยมาก
สมมุติเป็นแม่นะมาเป็นลูกตอนนี้นะให้มาเลี้ยงแบบนี้นะตาย แล้วที่สำคัญนะจะไม่โตไม่ได้ดีขนาดนี้ 50% ของลูกทำได้หรือเปล่าไม่รู้ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเป้กับกรจะทำได้ดีขนาดนี้หลานยิ้มนี่มันรู้สึกประทับใจภูมิใจเหลือเกินแล้วเขาคุยอ้อแออ้อแอนี่เรานั่งจ้องเขาได้ทั้งวันน่ะนั่งฟังเขาคุยพยักหน้าเขาแค่นี้เราก็มีความสุขอ่ะ
มันจริงอย่างที่คนอื่นเขาว่าไหมว่าแบบตอนมีลูกอะว่ามีความสุขแล้วแต่ตอนมีหลานน่ะมันยิ่งกว่านั้นอีก
คุยกัน
แปลกนะอันนี้น่าจะจริงมันคนละอย่างรักลูกก็อีกแบบหนึ่งรักหลานก็อีกแบบหนึ่งแต่รวมความแล้วรักหลานมากกว่าลูกตอนนี้
อืม ใช่ไหมถูกต้องไหมถูกต้องไหมมันเป็นอย่างที่เขาว่าถูกป่ะ
<laughs> ถูกต้อง ก็เลยเอามาเทียบกับหลานตอนนี้ไม่กอดก็ได้ไม่หอมก็ได้ลูกไม่ต้องนั่นก็ได้
เออ เออแต่หลานเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พอเจอหลานแล้วได้สัมผัสเขาได้ใช้เวลาร่วมกับเขาถ้าสมมติวันหนึ่งเขามีโอกาสได้มาดูเนี่ยในวันที่เขามีชีวิตของเขาเองแล้วอยากจะบอกอะไรกับเขา
ก็บอกว่าย่ารักหนูสุดหัวใจความรู้สึกอย่างนี้ไม่เคยมีถ้าเชียงใหม่ไม่ไกลนะสามารถขับรถมาได้ นะจะมาทุกวันเลย ไปกลับทุกวันสบายมากเพราะเราไม่มีใครไงไม่มีอะไรต้องห่วงไงที่บ้านใช่ไหมอยากมาดูแลเขานะอยากมาเห็นความเจริญเติบโตของเขาอยากเห็นพัฒนาการของเขาอยากจะเห็นว่าโอ้วันนี้เขาเป็นยังไงพรุ่งนี้เขาเป็นยังไงเพราะเราก็นับถอยหลังละแต่เดี๋ยวนี้โชคดีไปอย่างคือมันมีเทคโนโลยีทำให้เราตรงนี้สบายใจไปอีกอย่าง
รู้สึกไม่ห่างกันมาก
ถูกต้องรู้ไหมเนี่ยปู่อยู่ที่บ้านนี่จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยดูซิปาฏิหาริย์ไหมเนี่ย
ลูกหล่อ
มีแรงจูงใจ
โอ้โห จากที่นั่งก็โอยลุกก็โอยเนี่ยดูเถอะเนี่ยดูเถอะปาฏิหาริย์ไหม ปู่แข็งแรงเลยเห็นไหมปู่แข็งแรงเลย
ยาชูกำลัง
ยิ้ม
เนี่ย
ยาชูกำลัง
ยาวิเศษเลยแหละเนี่ยคนนี้เหมือนปู่เลย
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เหมือนปูเลย
ไม่มีอะไรเหลือแล้วมีอะไรก็มอบถวายหมดละ
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ผ่านมา4วันแล้วตอนนี้คุณย่ากับคุณปู่ต้องเตรียมกลับบ้านแล้วแล้วก็วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง2อย่างอย่างแรกก็คือหมูอ้วนตอนนี้เนี่ยพื้นที่ของหมูอ้วนมีน้อยมากด้วยความที่ว่าเด็กเด็ก preterm แล้วก็คุณหมอมีเตือนมาเรื่องว่าการที่เลี้ยงสัตว์อยู่ในบ้านเนี่ยเรื่องเชื้อโรคต่างๆจากตัวสัตว์เนี่ยอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของเด็กได้เราต้องพาหมูอ้วนไปอยู่กับคุณย่ากับคุณปู่ที่เชียงใหม่ก่อนแล้วรอบ้านหลังใหม่เสร็จนะครับเต็มที่ไม่เกิน3เดือนเนี่ยก็จะเอาเขามาอยู่ด้วยเหมือนเดิมนะครับและที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้บีมจะต้องกลับเชียงใหม่แบบถาวรและเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้อาชีพนักดนตรีทำมาหากินได้ค่อนข้างยากมากๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพี่เป้หลายๆคนก็เปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นซะเยอะนะครับบางคนก็กลับบ้านกลับต่างจังหวัดไปเรียบร้อยแล้วคนที่รับผลกระทบหนักๆเลยอีกคนหนึ่งและใกล้ตัวมากก็คือบีม อาจจะต้องเปลี่ยนแผนของชีวิตไปเซตตัวเองใหม่ที่เชียงใหม่แล้วก็หาอะไรทำนะครับบ้านหลังนี้ก็จะเหลือแค่เป้น้องกรน้องแฝดแล้วก็อาม่าอาม่าเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่ไม่น่าจะเกินแบบต้นเดือนกุมภาจริงๆแล้วก็ถามว่าทำใจยอมรับมาไหมก็คิดมาตลอดเลยว่าทุกอย่างมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าพอถึงวันที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆมันก็ใจหายเหมือนกันอย่างหมูอ้วนเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ยังแบบบ้านหลังนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยอะใจหายครับแต่ว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสมอไม่หมูอ้วนนะหมูอ้วนต้องเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวดาวไปรับนะลูกนะไม่ดื้อไม่สนนะแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเขาได้กลับมาแล้วนะ เตรียมออกเดินทางครับ นี่ นี่ก่อนจากฝากไว้สักมื้อ
อร่อยมาก
เหล่านี้คือเมนูอะไรบ้าง
เมนูที่ทุกครั้งไปเชียงใหม่ต้องได้กินค่ะมีข้าวผัดพ่อหมูแดดเดียวใช่ไหม ไข่พะโล้แล้ววันกินแกงไก่ ครบอ๋อมียำหมูยอวันแรกด้วย
ใช่
อีก3 เดือนจะได้กินทุกวัน
เย้ นี่คุณปู่จะกลับเชียงใหม่โอ้โหสิว
สิวเม็ด
สิวเหรอ
เลยเรื่องตา
เป็นตามเจกเหรอลูก
แน่
แต่ไม่ต้องกระเพาะคาบเหมือนเจกนะลูก
คุณปู่จะกลับบ้านแล้วนะย่าจะกลับบ้านกลับเชียงใหม่แล้วนะแล้วปู่คุณย่าบอกลาก่อนเลย หอมหัวสิวเลย
หัวสิวแตกหัวสิวแตกนะลูกนะเอาย่ามา
จะกลับเชียงใหม่แล้วนะครับ ย่ามาหาหนูใหม่นะลูกนะ โตวันโตคืนเลย
โอ้สำลักน้ำลาย สำลักน้ำลาย
ลิลิกลูกอ้าว บีมนี่ก็คือกลับมาแล้วตอนนี้ก็จะไปเป็นชาวเชียงใหม่แล้ว
ใช่ครับ
ตั้งใจไว้ว่าจะทำอะไร
ก็จะหาธุรกิจเล็กๆทำฮะ
เล็กๆที่ว่านี่เช่นอะไร
ล้างรถ
อ๋อชอบรถ
ผมชอบรถ
ชอบรถอยู่แล้วขอให้บีมโชคดีกับเส้นทางที่จะเดินต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆเป็นเสี่ยเมื่อไหร่จะไปอุดหนุน
ได้เลยบ้านใหม่สูงฮะ
สูง
ถ้าเกิดธุรกิจผมล้มขึ้นมาเนี่ยผมจะโดดที่นั่นเลย
มันสองชั้นไม่ตายนะ
โอ้พิการอีกหนักเลย โอ้ไปแล้วครับผม
เดินทางปลอดภัยครับน้อง
สวัสดีครับ
ความสุขมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครบรอบ 5 เดือนของพี่มิวสิคครับวันนี้โชว์หน่อยวันนี้ทำอะไรได้บ้างเอาแค่นี้ก่อนอ่ะ แค่นี้ก่อนอ่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ เห็นไหม
ใช่อันนี้คือไม่ได้ทำด้วยตัวเองไง สิงงเลยอะไรวะ
ไม่ก็ตั้งขอได้แล้วไง
นี่สบาย
ไม่อย่างเงี้ยได้แต่อ่ะ
<laughs>
โอ้ชูคอโอ้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
เอาลองทีนึง
มิวสิคคะ พี่มิวสิค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
เอามาเร็วๆคันมา เร็วๆคันมา
เฮ้ย
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เมื่อย
เก่ง
เขาติดกางเกง
เก่งมากลูกเก่งมาก
เขาจะได้แบบ
ว้าว5 เดือนก็สามารถนั่งได้แล้วนี่แต่ที่งงคือทำไมไม่สนใจของตัวเองเลยครับมิวสิกคือหันจะมามองแต่ว่าของลิลิกอย่างเดียวแล้วของลิลิกก็คือมองไปข้างนอก ทำไมล่ะลูก แค่นี้ก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับเก่งมากครับลูก5 เดือน เก่งมาก
ยังไงคะ
ลูกก็พาเด็กๆมาอาบน้ำเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยปัญหามันคือว่าเด็กๆอ่ะตอนเนี้ยเขามีผดขึ้นหน้าแล้วคือยาพวกครีมเพิ่มพวกเราก็ไม่กล้าใช้กับเด็กไงเป็นผดเล็กๆเนี่ยเห็นปะ
อุ้ยอย่าตบกล้อง
เจ็บไหมลูก
มันมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าจริงๆมันมีอยู่นะคะนิดหน่อยนิดหน่อยคือไม่ได้ถี่ขนาดนั้นแต่ว่าก็มีหลายคนบอกว่าให้ลองใช้น้ำนมแม่
จริงเหรอ
ใช่น้ำนมแม่เนี่ยทาพวกยุงกงยุงกัดผื่นผดร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยก็เลยเข้าห้องน้ำเราไปคั้นมาจากเตา <laughs> ใส่ช้อน
ทำแบบนี้เลยเดี๋ยวค่อยแบบเอาน้ำต้มสุกเช็ดออกอีกทีไหม
ใช่ค่ะทั้งกินทั้งทาในเต้าเดียวกัน โอเคโอเค เรียบร้อยรีบอาบน้ำเดี๋ยวลูกหนัก
เรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้ว
โอเคมาเลย